สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน พามายามตรงพี่น้อง ใส่ตรง ใส่ตรงยามตรงอีกก่อน ใส่กางเกงขาสั้นเด้อนี่ โอ้ยแว่นตา พามายามตรงเด้อค่ะเด้อ เล่นน้ำเล่นน้ำตาก็บ่มีห่วงดอกเกียกมัดเอา โอ้โห เยอะมาก อู้ยปลาซิวปลาซิว หลาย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  เยอะเยอะเยอะ โอ้ ตาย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 โอ้ของเก่าสิ โอ้
หลายปะ
หลายคน
แม่ขัดกับว่า เอาไปขาย
เยอะมาก
เนี่ยแถวไหนแบบนี้เขามาตอนไปอันนี้
ผ่อนบ่ทันหมดอยู่ <laughs> เบิ่งปลาพี่น้อง ถูกหลายบ่พี่น้อง เยอะมากๆเกงเปียกเลย บาทเดียวพี่น้อง เยอะมากๆ เอา เอา เบิ่ง เอามายามตรงเด้อค่ะเด้อ เบิ่ง โอ้ ใส่กระตาหนึ่งพอดี เนาะ เยอะอีหลี เยอะมากๆ โอ้ แต่ปลา ปลาซิวหางแดงพี่น้อง บ่ทันได้หมดอยู่ เดี๋ยวเอาอีกก่อนเต็มตาพอดีแล้วเนาะ กวดลงไปก้นๆก่อน กวดลงไปข้างล่างก่อน ไปอยู่ ก้นก้นก่อน ไป บดบดแดดแดดถือดีเด้พี่น้อง เยอะเยอะ เยอะมากๆ ขนาดยามแล้วก็ได้เอียดคือเก่าเด้อพี่น้องคน เยอะอีหลี ปลาซิว เอาใส่ก่อน เฮ็ดจังไดกินล่ะพี่น้องตัวน้อย จะทำยังไงกินเนาะ บดบดแดดแดดลงดีดีเด้อพี่น้อง อะไรเนี่ย ยามบัดสองก็ได้อยู่พี่น้อง สิบ่หล่นกระตาติ ว้าว ได้เป็นหาบแล้วนะคะ ยามไปว่างหันกับครูทั้งหนึ่ง อันนี้ยามมันเดียวได้นี่พี่น้องเอ้ย เนี่ย เยอะมากๆ ยังอีกสองอันท่านได้ยาม ได้อีกสองอัน สอง สองอย่างละสองตรงเออ ตรงกับว่าอยู่เอวเด้อ ปลากระโดดออกละ ต้องปลาเด้อพี่น้องเด้อ ยามเทียเดียว ยกสองเทียอยู่ดอกแต่ว่า ติดกันเนาะ <laughs> เยอะ ปลานะคะ มุ้งเดียวนะคะนี่ มันใส่ มันใส่น้ำกันสามสามอันอันนี้ยามอันเดียว ปลาซิวหางแดงนะคะ ย้ำไปที่แรกปลามัดค่ะ อันนี้ปลาซิวหางแดง คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก็นะคะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะเด้อ